ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้นะครับผมมาเทียบค่าพลังชนาธิปนะฮะนานๆจะมีฟีเจอร์มาให้เปิดกันนะครับผมแล้วก็มันโคตรคุ้ม โคตรคุ้มนะชนาธิปโอเค ถ้าดูแล้วมี3เวอร์ชันนะครับผมมี3เวอร์ชันเวอร์ชันนี้เป็นตัว AFC ก็ค่าพลังเท่ากันเลยนะก็คือตัว standard นั่นแหละนะครับผมมานะเอาตัว standard เป็นตัวตั้งแล้วกันนะ ง่ายๆ standard เป็นตัวตั้ง standard นี่ก็ถามว่าดีไหม83อ่ะ83จากรถสนามน่าจะประมาณ9ไม่ใช่9ดิ85 85 86ก็ระบบกับตัวค่อนข้างดีเลยว่ะนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ สำหรับตัว standard นะแต่ถ้าจะเทียบค่าพลังจริงๆก็ ต้องมาดูว่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับผมสำหรับชนาธิปนะฮะนี่ สามเวอร์ชันนี้เอาตัว Legendary ก่อนเลยนะฮะ Legendary เนี่ย ดีกว่าไหมดีกว่าเยอะ ดีกว่าตัว Standard ก็เยอะนะครับผมดีกว่าตัว Standard เยอะเหมือนกันนะ ฮะสำหรับ Legendary ดูซิว่าตรงไหนบ้างโหบวกกระจาย <laughs> บวกกระจายนะครับผมส่วนตำแหน่งการยืนเนี่ยชนาธิปยืนได้ค่อนข้างหลายตำแหน่งอยู่แล้วก็คือเกมรุกทั้งหมดยืนได้หมดเลยนะครับผมทำเกมรุกบวก1นะฮะ ball control บวก1ครองบอล-3เลยว่ะ ไม่ใช่ในครองบอลไม่ค่อยดีป่ะนะฮะแล้วบวกกับตัว-3เหมือนกันนะครับผมส่งสั้น-3โอ้โห ตัวสำคัญสำคัญทั้งนั้นที่ลบอ่ะเอาจริงนะ ตัวสำคัญทั้งนั้นที่ลบนะฮะเปิดบอลเท่าเดิมจบสกอร์13โอ้โหได้จบสกอร์เหรอ จบสกอร์บวก13นะฮะลูกโมงบวก3ลูกตั้งเตะ-2ความโค้งเท่าเดิมนะฮะ speed บวก2 speed ต้น-2มันไม่เท่ากันนะครับผมพลังงานยิงบวก6กระโดดบวก8แข็งแกร่งบวก7พลังงานยิงแข็งแกร่งกระโดดมาว่ะนะฮะ balance -6นะฮะ stamina บวก6เกมรับโอ้โหเกมรับไม่พูดแล้วกันนะ ไม่พูดแล้วกันนะส่วนทีม play style นี่ก็ ถือว่า60อะน้อยอะแต่ถ้าดูโดยรวมจริงๆนะแบบจำเป็นเลยนะ <laughs> แบบจำเป็นเลยนะชนาธิปเนี่ยดูตามตำแหน่งเลยอะ ผมว่านะ ตัว standard ดีกว่า ตัว standard ดีกว่า Legendary เพราะว่าอะไรอ่ะครองบอลนะครับผมนะ ball control อาจจะ-1ครองบอลบวก3แล้วบวกตัวบวก3ส่งสั้นบวก3นะก็คือครองบอลกับส่งบอลเนี่ยตัว standard ไม่ดูดีกว่าอย่างเยอะนะครับผม balance standard ก็ดีกว่านะตัว Legendary มาดีตรงจบสกอร์ว่ะ ได้จบสกอร์ได้แข็งแกร่งได้ลูกโหม่งซึ่งมันแดงอ่ะ โหม่งแค่60อ่ะกระโดด60อะไรเงี้ย บวก8ไปก็ไม่ได้ใช้อ่ะเอาจริงนะ ไม่น่าได้ใช้คือบวกแบบไม่ตรงจุดอ่ะนะครับผมมันบวกไม่ตรงจุดนะฮะ ก็คือตัวแดงไม่ค่อนข้างบวกอ่ะเอาจริงนะ ตัวแดงเนี้ยไม่บวกเยอะ อาจจะได้ต้องจบสกอร์อ่ะอันนี้ไม่เถียง อาจจะจบสกอร์ดีกว่านะครับผม จบสกอร์ดีกว่าแต่ Chanathip มันไม่ใช่หน้าเป้านะมันเป็นกลางรุกตัวเชื่อมเกมนะฮะแต่ตัวแดงดูนะ ตัวแดงบวก3นะครับผม มีตัวแดงบวก3ตัวแดงบวก8ตัวแดงบวก7นะตัวแดงบวก3อะไรเงี้ยคือ ถ้าเป็นสีแดงคือมันใช้งานไม่ได้ไง คือมันไม่ถนัดเลยนะครับผม ถ้าเป็นสีเขียวอ่ะสีเขียวอ่ะ-3สีเขียว-3 -3นะฮะ-2 -6อะไรอย่างเงี้ย คือตัวสีเขียวคือตัวที่มันถนัดนะครับผมนะถ้าดูจากค่าพลังจริงนะ ถ้าค่าพลังที่ขึ้นสีเขียวนี่คือ ตัวที่มันถนัด ที่มันเยอะนะแต่มันไปลบไง คือมันด้อยกว่าตัว standard ได้ยังไงนะขนาดสีส้มอ่ะสีส้มมีบวกแค่เดียวคือคำรุกสองสั้น-3นะครับผม แล้วมันบวกจบสกอร์นะก็คือก็งงอยู่ อะไรวะ Legendary ในเวอร์ชันนี้น่าจะแบบเป็นช่วงที่แบบยิงเยอะ ยิงได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าดูจาก standard จริงถ้าเวอร์ชันไหนน่าใช้ผมว่าตัว standard น่าใช้กว่า นะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับตำแหน่งมากกว่า คือซึ่งมันจะขึ้นไปจบสกอร์มันก็ได้แหละแต่โอกาสมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นไงนะโอกาสเยอะก็คือการส่งบอลเนี่ยเยอะแน่ๆนะครับผม ก็เอาตัว standard แล้วกันนะ Legendary เนี่ยการ์ดเท่เฉยๆผมว่านะ ถ้าลงสนามจริงผมว่า standard แล้วน่าดีกว่านะครับผม โอเค มา แล้วก็เวอร์ชันนี้นะครับผม ฟีเจอร์ล่าสุดนะอันนี้คือโหดจริง ฟีเจอร์โหดจริงดูนะ ไม่มีลบเลยแม้แต่อันเดียว นะครับผมเป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะฮะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดจากตัว standard เลย คือโคตรดีนะฮะทำเกมรุกบวก5 ball control บวก5โอ้โหครองบอลบวก4แล้วบอลกับตัวบวก4ส่งสั้นบวก4เปิดบอลทุกอย่างบวก4เกือบหมดนะครับผมหมดทุกอย่าง นะยกเว้น balance บวก3นะครับผม คือแล้วก็team playstyle แม่งกินขาด นะเอาง่ายๆ Chanathip คือเวอร์ชันนี้ดีสุดแล้ว ใครไม่เปิด ใครเปิดไม่ได้เนี่ยถือว่าพลาดนะครับผม Chanathip สำหรับสายที่แบบ full team ไทยนะ สุด นะครับผม คือบวกทุกอย่างเลยว่ะ ไม่มีลบเลยนะครับผม ก็3เวอร์ชันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะถ้าเทียบ Legendary กับเวอร์ชันนี้ ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ไม่ต่างกัน อุ้ย อุ้ย ดูแล้วเวอร์ชันนี้ก็ <laughs> อย่างว่าแหละ ก็จบสกอร์นะ จบสกอร์บวก9ได้กระโดด นะ ได้กระโดดได้พลังการยิง ได้แข็งแกร่ง ซึ่งแข็งแกร่งมันน้อยอยู่แล้ว เพิ่มมานิดหน่อยเอาจริงมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่ balance ไปลบเยอะ นะครับผม แต่เวอร์ชันนี้ตอบโจทย์นะเวอร์ชันฟีเจอร์ล่าสุดคือตอบโจทย์มากนะครับผมสำหรับคนที่เล่น Chanathip นะ คือโคตรดีอ่ะ โคตรดีอ่ะใช้งานได้จริงอ่ะ ลงสนามได้ 93 มาบุญแล้ว 93 คือพวกนักเตะยุโรปเก่งๆคนนึงเลยนะ 93 เนี่ย นะฮะโอเค ประมาณนี้สำหรับ Chanathip นะครับผม ก็ยังคงเป็นเวอร์ชัน Future ที่ดีที่สุด เราลงมาก็น่าจะเป็น Standard ถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะถัดมาก็ Standard นะครับผม สุดท้ายก็ Legendary ซึ่ง Legendary เนี่ยผมว่า ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วมั้ง <laughs> มันเป็นการ์ด carry over ไปแล้วอะไรเงี้ย การ์ดเก่าอ่ะง่ายการ์ดเก่าอ่ะนะครับผม การ์ดเก่า ซึ่งการ์ดใหม่ไม่กินขาด นะ การ์ดใหม่กินขาดเลย ขาดแบบขาดเลยอ่ะ ขาดลอยอ่ะ นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเทียบค่าพลัง Chanathip นะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.